สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้วันที่ 23 สิงหา 2565 นะคะ เดี๋ยวเพ่นจะไปตามแนวทางกับเจ๊แดงหรือว่าแม่เนาะ ว่าเพิ่นมักตัวใด แล้วก็ไปเบิ่งเลขล็อกนำเพิ่นนำ เพราะว่าเพิ่นจะให้แนวทางทางช่องน้องคำแพง channel ขอให้ FC ฝาก FC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูตอนนี้แม่กำลังซื้อลอตเตอรี่อยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ว่าแม่ซื้อตัวไหน แม่ชอบตัวไหนนะคะ ดูแม่ว่าแม่ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน แม่ซื้อตัวไหน ให้ FC ดูด้วย
แม่สิซื้อบ่
จ้ะ
มันคือว่ามีเหรอ
บ่มีบ่
ไม่มีเลยค่ะ
นั่งอยู่
แม่ว่าตัวแม่จะซื้อไม่มี
77 577 นะ เสี่ยงดวง
เสี่ยงดวงเพื่อถูกเลขท้ายสามตัว
เลขแม่สว่างเพิ่นบ่เคยผิดพลาดจักเทื่อ แม่ก็ว่า 27 มันบ่มา มันสิมา 77
อ๋อ
แล้วก็มีอีก 61 มีแค่นี้บ่
61 มีขนาดแม่
หลักหนึ่งก็บ่มีบ่
61 มีแต่ 16
เออ 16 นี่ เออ นี่ 117 บ่มีบ่
17 หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
มีแต่ 16
16 12 เด้
12 ก็หมดแล้วครับ
12 ก็ไม่มี มีแต่ 13
อยากได้ 12 คันหลักหนึ่งอยากได้ 12 กับ 17 16 บ่มี
เลข
บ่มี 6 บ่มี 17 10 ก็น่าลุ้นนะ
มาหนึ่งบ่แม่
หลักหนึ่ง เออ เลขล็อกมันจะมาหลักหนึ่ง
บ่ หนึ่งอยู่หลัก 10 บ่
เลขล็อกมันมีหลักหนึ่งบ่วะ โอ้ มันมีหลักหนึ่ง มีหลัก
อ๋อ หลักหนึ่ง
เลขล็อก มีหนึ่ง มี 10
10 12
สมมุติเลข เจ้าแม่เลขได้ถูก นี่ ซื้อเลย
อ๋อ 10 นี่บ่แม่
ใส่หลาย
เลขล็อก 10 12 16 17
27 บ่มี นี่ล่ะเลขล็อก
18 19
มีตัวใด 12 บ่มี
เลขล็อกตัวนี้บ่ที่แม่อันถูกนำตลอด
แม่
มักตัวนี้ไว้นี่
ตัวใด28บ่แม่น
28
เออ
มีบ่มีบ่
เออ
เบิดแล้วครับผม
นั่นตัวมักคือกันอยู่ตัว
ตัวมักบ่มี
เบิดแล้วพ่อ
ตัวมักคือกัน
แม่น 28
ซื้อกลับไว้ได้มัน
85 เบิดแล้วบ่85
85หรือว่าผมว่ามันยังจะหา8 258
นี่เด้58มีอยู่ซื้อแล้ว ตัวสิซื้อตัวในนี่นะ27 37 87
27 28 80
เออเขาบอกว่าสองแปด
36 37 87
เปลี่ยนมันบอก
มีแต่เจ็ด
นี่ถูกคู่งวดนี่เลขล็อกนี่ตู้
นี่ 87แม่
87บ่
แม่น78 87
ตัวคนบ่มักนี่บ่
ทุกคนบ่มัก
78 87แม่ก็บ่ทันได้ซื้อเลขอยู่นี่
ไผอัน เซียนไก่เพิ่นว่าท้ายคู่บ่แม่นบ่แม่
สองแปดเบิด
ครับผม
ถ่ายคู่
คันเป็นบนบนเด้ท้ายคู่
28
74บ่มี
แม่น
74บ่มีในนี่บ่มีเลขล็อกมันอาจสิเป็นออกจั่งใดจั่งหนึ่งตัวนี้ออกบนตัวนั้นออกล่างก็ได้นะ
จ้ะ
ถ้ามันออก27แต่มันออก72ก็ตรงกับเพิ่นแต่ว่าเพิ่นอาจสิเล่นหลักหนึ่งเพราะว่าเพิ่นจุดมาให้
แม่น อ๋อเน้นหลักหนึ่งติ
นะเพิ่นจุดมาให้19 18 17 16 12 10เอาฮอด10
จ้ะ
1910งามแท้เนี่ย
อืม
บ่มีบ่คู่น่ะนี่เด้นี่เด้
เป็น3
สามเออสามอยู่หลักร้อยพอดีเลย
310
สามหลักร้อย
อืม
113บ่มีมีแต่12นี่ล่ะ
มาเบิ่งแม่หรือเจ๊แดง
เลขล็อก
ซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ซื้อเอา นี่ล่ะเลขล็อกนี่
FC ทางช่องถ้าชอบ
ผู้บอกน้องผู้เขาขั้ว
ก็
ไปซื้ออยู่น้ำมูนี่แหละครับ
ซื้อตาม แม่เด้อ
10 16 77 77แม่สว่าง จะลงคลิปเดียวกันหรือคนละคลิปว่าได้77หลายตัวนี้ไหมถ้ามันเป็น27มันสิเป็น77ทันที
77มีอยู่หา
เออมันตรงกับแม่สว่างเห็นไหมเห็นไหม ไว้แม่สว่างพอท่านลงคลิปกำลังสิลงคลิป
อืม
กำลังสิอันนั้นไว้แม่สว่าง เพิ่นมาหาให้แตะโดนแล้วบ่ทันลงนี่นี่นี่หวยแม่สว่างนี่มันตรงกันกับเลขล็อกก็คือ112เลขเพิ่นบ่ทันผิดจักเที่ยเข้าดีกว่าเลขล็อกนั่นอีกเข้าทุกงวดก็เลขล็อกบ่เคยผิดจักเที่ยนี่นี่
อืม จ้ะ
คันสิหัน
เจ็ดมี
มา67บ่มานำกัน
บอก
วิเคราะห์แล้วถ้า 47นี่สิมา
อืม
หมดครับ
47บ่มีเห็นบ่
หมดแล้วนี่ดิ
47บ่
17
อ๋อ747
47อ่ะเอาก็เอา 47 มันสิเป็น74ก็ได้เด้นี่647มันสิเป็นตัวกลับ47คันก็เขาเสี้ยนยิงโยกนะเอา
อันนี้ก็หก
อุดหนุนอุดหนุน ว่าสิบ่ซื้อมื้อคืนนอนตรวจจนวิน
บ่ถูก
60-70 ใบ ซื้อมานี่
เพิ่นซื้อสี่ใบก็ยังว่าถูกอันเลขท้ายสามตัวเดะ
หลายงวดบ่ถูกจักเที่ย
งวดแล้ว
126นี่เลขกะดังอยู่เด้ รองจากนั่นเนาะเขาจะว่า 72บ่ออกมันสิออก 6226
ค่ะ 72 มันจะ แม่นได้ยินอันเซียนแต่ละเซียนเว้าอยู่
เออ แล้วก็12ของแม่ สว่าง67ว่าบ่ว่านำกัน1 2 3 4 5เป็นได้คือ 77 17 47ตรงกับอาจารย์ดี
อืม
เอออาจารย์ดีบ่เคยพลาดจักเที่ยคือกัน
47นี่บ่จ้ะ
ถ้าบ่ออก72มันออก74เล่านี่ประมาณนี้ล่ะ
อ๋อจ้ะ
เนี่ย แปลกๆก็ ของแม่สว่างนั่นงวด10เราก็ออกงวด12เราก็ถูกงวด10ก็ถูกที่ผ่านๆมาเห็นบ่มันออก10อยู่เนาะ
อืม จ้ะ
ครับผม
แล้วก็ออก12ของแม่สว่างถูกเอ้ยลอกอื่นเขาบ่ถูกนะ
อืม อ๋อ
เอานับนี่จักใบ นี่ของแม่สว่างเอ็น
แล้วอัน
ลอกนี่งวดนี่ก็เข้า83นี่แต่ว่า 92 93นี่น่ะเป็นล่างแน่นอนนะ
อืม อืม
เป็นล่างแน่นอนนี่
92 93กับตรงกับอัน
คิดว่าบ่เป็นบนก็เป็นล่าง
เลขล็อกอันพ่อเลขพ่อไก่ตัวแม่เลขล่างพ่อไก่ตัว
บ่เลขล่างว่าไกลตัวใด
แม่น 92 93อะจ้ะ
โอ้ยอย่าแย่งให้เขาเจ้าเบิ่งจังซั่นเอาจังซี่ถ่ายรูปน่ะ
จ้ะ
ให้เขาแกไปเฮ็ด แบบนั้น เอาถ่ายชัดๆให้เพิ่นดูเลย
จ้ะ
14ใบแม่
นี่14ใบบ่
ครับ
1,400เนาะ
ครับผม
โอเค
นี่ค่ะเลขล็อก ของแม่สว่างกับ
เดี๋ยว นี่ของแม่สว่างแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงยังบ่ทันอันต่อคลิปว่าสิเรียงคลิปมื้อนี้ล่ะคาดว่าสิลงให้มื้อแลง
ค่ะ
เพิ่นก็ไปลงก่อนโลด
จ้ะ
ให้เขาเจ้าเบิ่ง
ขอบคุณหลายๆคุณแม่ที่
แล้วก็
ให้เป็นแนวทางทางช่องของน้องคำแพง
นี่ ผู้ใดอยากได้ก่อนเจ๊แดงติดตามทางช่องเพ่น สั่งของแม่คำแพงได้เลย
ทางช่องน้อง
น้องคำแพง
แม่น้องคำแพงก็ได้
นี่ ชุดใหญ่ยังบ่ตัดแต่คาดว่า1 2 3 4 5 6นี่น่าจะเด่นหนึ่งนะงวดก่อนเด่นสามแม่นบ่ข้อมูลเก่าอยู่ในเรือน
จ้ะ จ้ะ
งวดก่อนมันสามเรียงสายลายมันออกมี
อืม
ครับ 83
38มันก็ออก 83ส่วนมากนี่ออกตัวกลับตัวตรงพร้อมแล้วก็บนล่างพร้อมคือมันหลายตัว
อืม จ้ะ หลายโต
ถ้าสิเล่นหลายตัวจั่งซี้ให้มาแนมแม่สว่าง นี่มี 17กับ12ที่ตรงกันบ่
อืม เอาตัวตรงกัน
ตัวที่ตรงกันมาเน้นเลยคันเขาเจ้าสิซื้อน่ะ
มาเน้นแม่นบ่ อ๋อ จ้ะ
เห็นบ่น่ะ
กับ10
จ้ะ
10ตรงอยู่บ่ใส่10 บ่มี
10ก็บ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มี เออคันมันสิออกผิดแผกแตกต่างคือ77 นี่ล่ะนี่
77
อืม
เนี่ย
จ้ะ
หวยสัญจร
เบิ้ล
หวยสัญจร7มาแฮงบ่72
แม่นครับ
เจ๊แดงเว้าแต่ต้นแล้วว่าถ้า72บ่มามันก็คือ77ไปเลยนะ
จ้ะ
เอาลงให้เขาเจ้าชัดๆ
อืมจ้ะ
เวลานั้นเฮ็ดคลิปต้องให้มันชัดเจนใกล้ๆจอเลย
จ้ะ นี่หวยล็อกเนาะ1
นี่
กันยายน 65บนล่าง
นี่คือหวยล็อก มาใส่กันกับแม่สว่าง
กลับด้วย
นี่
อันนี้แม่สว่างเนาะ
แม่น
ตรงกันอยู่เด้
นี่
นี่ค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ
คัดไปเลย 1 17 12 47ของแม่สว่างคันสิเล่นเลขล็อกใหญ่นั่นชุดนี้มันเล่นล็อกของแม่สว่างนี่
กับ 12 จ้ะ อืม
20งวดแล้วที่เล่นมาเพิ่นบ่เคยหลุดจักเที่ย10 เราก็ถูก12เราก็ถูก
ค่ะ อ๋อ
อยู่นี่หลุดเที่ยหนึ่งตั้งแต่เจ๊แดงเอามาหลุดเที่ยหนึ่งหรือสองเที่ยนี่ล่ะแล้วก็กลับตัวบนล่างด้วย
อืม
ลางเที่ยก็ได้14ตัวลางเที่ยก็ได้13ลางเที่ยก็ได้12งวดนี้มี12ตัวงวดนี้นะ
จ้ะ
แล้วก็กลับตัวด้วยมันก็24ตัวแต่มันบ่พลาด หันมาหาแม่สว่างนี่ดีกว่านี่
แม่สว่าง
เอาที่ตรงกัน
มีบ่หลาย
หาคู่หกคู่เนาะ
นี่ 2 2นี่ก็งามเขาเจ้ามาน่ะ
สองหก
ตัวนี้ก็งามนี่ตัวนี้ก็งาม
แม่นจ้ะ อืม
ตัวนี้ก็งามตัวนี้ก็งาม <laughs> บ่งามตั้ง 67 มันจะออกตัวบ่งามนี่ล่ะ
67 <laughs> บ่งาม เออสิบ่
แม่น
<laughs> โอ้ย
บ่แน่นะครับ
มักไผมักมันผู้ใดมัก
แม่นจ้ะ
มันบ่แน่บ่นอนนะ
ก็จัดไปเลยเนาะ
แต่ว่างวดนี้แม่มักหลายที่สุดตัวใด
อืม
แม่มักบ่
แม่นจ้ะ
ว้ายแม่ก็มัก27 28พู้นแหล้ว
อ๋อ27 28เนาะ
27 28 พู้นแหล้ว
ก็บ่แน่เนาะเพราะว่า
ตอนเลขเพิ่นมาหนึ่งแรงเราก็อย่าสวนกระแสเพิ่น
หวย จ้ะ
เออ แต่ว่า จักสิซื้อบ่ซื้อบ่ทันซื้อเดะนี่
บ่
งวดก่อนน่ะซื้อ 14 14มันออกอยู่ตรงนี้ดิอยู่
เช่น
อ๋อ
ตรงเลข 10ดิ
จ้ะ
อ๋อ
อืม
สิกลั้นใจซื้ออยู่ก็บ่รู้ดอก
มันออก มันออก42 4
อัน
<laughs> เพราะว่าเคยถูกนำเพิ่นงวด 14
เลขพอเลขพอสยาจะมี 19 เพราะเพิ่นให้เพิ่นซื้อกับ
ฮะ บ่
อิหยัง2
19บ่เอ้า
จ้ะ
รวยๆค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ติดตามช่องน้องแม่คำแพงสิได้ลงเร็วกว่าเจ๊แดง
จ้ะแคป ช่อง จ้ะช่องน้องคำแพง
เจ๊แดง
channel กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เปิดไมค์เว้าก็ยังบ่คล่องถ่ายก็ยังบ่ชัด
92ก็สวยเด้
แม่นครับ
สวย
จ้ะแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ
สี เดี๋ยว
แคปหน้าจอเลยนี่หวยแม่สว่าง
โหลดลงโหลด
จ้ะ นี่ก็หวยล็อกเนาะ
หวยล็อก
ได้ละ
เพิ่นแคปแล้วล่ะมันหลายรอบแล้วได้ถึง10นาทียัง
จ้ะจ้ะ ถึงแล้วจ้ะ
ถึงแล้วก็ลาท่านผู้ชมให้เพิ่นโชคดี
จ้ะ จ้ะ คลิปนี้ก็บ่
รวยๆถูกหวยนำกัน
ค่ะ
จอนี่ก็เว้าโลดไปบัดนี้สวัสดีเด้อเลย
สวัสดีจ้าขอให้ทุกท่านถึกโชคดีหมานๆถูกหวยไปด้วยกันเด้อค่ะ